นะครับสำหรับคันนี้นะครับ เราตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ นะครับ เป็นรถรุ่นนี้นะครับ Isuzu Mu-X สองจุดห้า วี จี เอส นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม เป็นรถเกียร์ออโต้นะครับ จดทะเบียนนะครับปี สองพันสิบห้า นะครับ เริ่มจากนะครับด้านหน้านะครับ สวยล้ำแน่นอนนะครับกับ Isuzu นะครับ เป็นโครงนะฮะโครงไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ นะครับผม มีไฟเลี้ยวนะครับด้านบน นะครับ ส่วนกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ พร้อมโลโก้ Isuzu นะครับ สวยงามนะครับ ส่วนด้านล่างนี้มีไฟนะฮะ daylight นะครับ แล้วก็สปอตไลท์ นะครับ ตัดกับนะฮะสีเทา ครับ ดูสวยมากเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนด้านข้างนะฮะ ครอบกระจกเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับให้ด้วย ส่วนล้อนะครับ เป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับ เดิมนะครับ ขอบ สิบเจ็ด ครับ พร้อมกับยางใหม่สวยๆเลยนะครับ มั่นใจใช้ได้อีกนานครับผม อ่า นะครับ คิ้วกันศาสตร์นะครับผม อ่า บันไดนะครับ อย่างสวยอย่างเดิมนะครับผม เรามาดูด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายนะครับ ออกแบบมาได้นะครับ โดดเด่นนะครับ สวยงามตามสไตล์ของ Isuzu นะครับ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ ครีบฉลามนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม ดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับ บอกได้เลยว่ารถสวยนะครับ ถูกใจแน่นอนนะฮะ ไม่มีตำหนิเลยครับผม เดี๋ยวเรานะฮะมาชมภายใน นะครับ นะครับ ภายในคันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าหรูนะครับผม ด้วยนะฮะกุญแจ Smart Key นะครับผมใช้เป็นระบบ Push Start นะครับ Stop อ่า Engine Stop Start นะครับ อยู่ปุ่มนี้นะครับผม พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ มีโหมดรับโทรศัพท์ได้นะครับผมส่วนหน้าจอเรือนไมล์นะครับ สวยงามดูสะอาดตานะครับ มีกราฟ นะครับให้ดูด้วยเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับตรงกลาง เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด กิโล เลขไมล์แท้นะครับ ไม่มีกอไมล์นะครับผม ส่วนด้านนี้นะครับเป็นหน้าจอนะครับ เป็นระบบ Navi นะครับนำทาง นะครับผม ส่วนระบบแอร์นะครับ เป็นระบบแอร์อัตโนมัตินะครับ แบบแอร์ออโต้นะครับ ปรับได้นะครับ เพิ่มลดได้ นะครับ จะเป็น manual ก็ได้นะครับผม ระบบเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้ที่ใช้ง่ายนะครับไม่ได้ยาก นะครับผม ครับคันนี้ แอร์นะครับเย็นสบายนะครับผม หายห่วงได้เลยนะครับระบบถุงลมคู่นะครับ ถุงลมนิรภัยคู่นะครับ อ่ามีชุดแอร์นะครับปล่อยแอร์ด้านหลังนะครับบนเพดานนะครับเนี่ยบนห้องเก๋ง อ่ารับรองว่าข้างหลังเย็นสบายแน่นอนนะครับ ส่วนตัวนี้พิเศษนะครับอ้าวมีหน้าจอนะครับ ไว้ให้ลูกหลานท่านนะฮะได้ดู หนังฟังเพลงได้ปกตินะครับ นะครับสำหรับคันนี้นะครับเราตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับทักที่ทักมาที่เพจอาระยะยนตรกิจสาขาหนองครกนะครับหรือ รถมือสองอาระยะยนตรกิจนะครับกับ เพจออนไลน์ทุกช่องทางนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับทักเข้ามาได้หรือติดต่อมาที่ผมโดยตรงนะครับที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับศูนย์ หก ห้า สาม เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่นะครับสำหรับผมวันนี้นะครับเซลล์บิวขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ